มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
เด็กๆรู้ว่านี่คือกระดาษ แล้วแก้วใบนี้ล่ะ ใช่กระดาษหรือเปล่า กล่องใบนี้ล่ะ ทำมาจากกระดาษด้วยไหม แล้วถ้วยบะหมี่แบบนี้ล่ะ เด็กๆคิดว่าใช่กระดาษไหม ของรอบตัวพวกเราหลายอย่างเลยที่ทำจากกระดาษ บางอย่างก็ดูคล้ายแต่ไม่ใช่
มาทำจากแม่หรอกมั้ง
นี่ทำมาจากกระดาษ
ตรงนี้มาทำจากพลาสติกนั่นนี่
เพราะว่า
นักวิทยาศาสตร์น้อยจะมีวิธีไหนพิสูจน์ว่าอะไรเป็นกระดาษได้บ้างนะ
ถ้าเป็นกระดาษมันจะฉีกได้ ถ้าเราเอาน้ำหยดมือแล้วเราก็เอามือบี้แล้วมันจะขาดค่ะ นี่เป็นกระดาษ เพราะว่ามันโดนน้ำเปียกๆแล้วมันขาด อย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่กระดาษ มันไม่ขาด มือบี้กระดาษเราก็จะรู้ว่ามันเป็นกระดาษ ถ้าเป็นกระดาษมันจะฉีกได้
เพราะว่ากระดาษมันไม่มีลักษณะหนักเหมือนของใหญ่ๆของใหญ่ๆมันจะหนัก คุณสมบัติกระดาษก็คือฉีกได้
ถ้าเป็นกระดาษมันจะเขียนได้แล้วมันจะพับได้ค่ะ เขียนได้มันเป็นกระดาษค่ะ ไม่ได้ ไม่ใช่กระดาษค่ะ เวลาเปิดออกมามันก็จะยับเป็นกระดาษ กระดาษ ไม่ใช่กระดาษ กระดาษนำมาเขียนได้ กระดาษมีทั้งบางและก็หนาๆ กระดาษขาดง่าย กระดาษพับได้ และก็เบาด้วย และถ้ากระดาษเปียกน้ำก็จะยุ่ยแบบนี้ และของรอบๆตัวเพื่อนๆล่ะ มีอะไรที่เป็นกระดาษมั่ง นี่คือต้นปอสา มันไม่ได้เป็นผัก ไม่ได้เป็นผลไม้ แต่มันมีประโยชน์มากๆตรงนี้ เขาเรียกว่าเปลือกของต้นปอสา มันแข็งนะแตงโม เปลือกของต้นปอสาต้องเอามาตากไว้ให้มันแห้งๆ จากนั้นผู้ใหญ่ก็จะเอาไม้ปอสาแห้งไปต้ม มันนิ่มด้วยแตงโม มันเปื่อยอะเนาะ มันนิ่มมากเลย
พอต้มเสร็จแล้วก็เอาไปฟอก ฟอกแล้วก็กลายเป็นสีขาว
มันยากนิดหน่อยด้วยอะมันสีขาวฉีกยากกว่านิดหน่อยเนาะ มันเป็นข
เป็นขนน่ะ
นๆ พอเอามาบดแบบนี้แล้ว เพื่อนๆคิดว่าเหมือนอะไรนะ ใส่สีลงไปจะได้สวยๆ มันเป็นสีชมพูแตงโม ต้องเอาไปแช่น้ำอีกที แล้วก็ อีสนุกจังเลย แล้วก็เอาไปตากแดดให้แดดแรงๆช่วยหน่อย รากรีนรากรีน รากรีน ดูว่า หล่อนก็เรียบ
รู้หรือยังเพื่อนๆ
ข้างหน้า
ว่าต้นปอสาเอามาทำเป็นอะไร
โอเค เรียบ ข้างหน้าก็คลาโอ้ยเป็นอะไรที่ไม่เคย
กระดาษ
ทำมาก่อน
กระดาษทำมาจากต้นไม้ อย่างนี้ก็ต้องใช้กระดาษดีๆ อย่าทิ้งขว้างนะ
ว้าว มีของใช้หลายอย่างเลยที่ทำจากกระดาษ แล้วเราก็รู้ด้วยว่าอะไรทำจากกระดาษบ้าง
ถ้าเป็นกระดาษมันจะฉีกได้
นอกจากจะเป็นของใช้ กระดาษยังเอามาทำงานศิลปะสวยๆได้ เคยลองกันใช่ไหม คงไม่มีใครลืมกันแน่ๆ ว่ากระดาษที่เราใช้ทำมาจากต้นไม้ ถ้าจำได้เรามาใช้กระดาษกันอย่างประหยัดนะจ๊ะ เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ